เรื่องที่ควรรู้ก่อนกินงาดำ โอ้โห งาดำมีประโยชน์มากมายนะคะ แต่อย่างที่พี่ปลาบอกเหรียญมีสองด้านเสมอ เพราะฉะนั้นเรามาทำรู้จักกับงาดำเนี่ยก่อนดีไหมคะ ทั้งในเรื่องของสรรพคุณประโยชน์แล้วก็อะไรที่เราจะต้องรู้ก่อนกินงาดำ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ อุ้ยก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่างาดำเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยค่ะ หากเรารับประทานอย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นประจำ เรียกว่าในปริมาณที่เหมาะสมด้วยจะช่วยให้สุขภาพของเราแข็งแรงนะคะ ภายในงาดำเนี่ยเต็มไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆมากมาย เช่น วิตามิน บี รวม แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส สังกะสีหรือเหล็กค่ะ ช่วยบำรุงสุขภาพทุกๆส่วนในร่างกาย และยังช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วยนะคะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับงาดำเลยค่ะ งาดำเป็นธัญพืชขนาดเล็ก มีกลิ่นหอม แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงเลยนะคะ เป็นพืชล้มลุกที่มีถิ่นกำเนิด โอ้โห เขาบอกว่าอยู่นู่นเนี่ย ประเทศเอธิโอเปียเลยค่ะ แล้วก็กระจายมาทางนี้เลยนะคะ ลักษณะของต้นงา มีลำต้นเป็นเหลี่ยม มีขนอ่อนปกคลุมอยู่ทั่วไปค่ะ ลำต้นก็จะสูงประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ใบมีลักษณะเป็นรูปไข่หรือรูปหอก กว้างประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ หกถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ออกเป็นใบเดียวเรียงสลับตรงกันข้ามกันค่ะ อื้อหือ คราวนี้ดูคุณค่าทางโภชนาการของงาดำนะคะ งาดำปริมาณร้อยกรัมให้คุณค่าดังนี้ ถ้าพลังงานก็ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลแคลอรี่ค่ะ แล้วยังมีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เส้นใยอาหาร ไขมันรวมนะคะ วิตามินต่างๆ คราวนี้มาดูประโยชน์ของงาดำเลยค่ะ งาดำเป็นเมล็ดธัญพืช ประกอบด้วยสารอาหารหลากหลายชนิด จึงอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการสูง ซึ่งพี่ปลาบอกเลยนะคะ ประโยชน์ของงาดำมีดังนี้ค่ะ อันที่หนึ่ง ช่วยบำรุงหัวใจ งาดำนะคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เขาจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ส่งผลให้หลอดเลือดหัวใจสะอาดขึ้น ระบบไหลเวียนเลือดก็ดีขึ้นนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด หรือโรคความดันโลหิตสูง สอง ช่วยบำรุงผิวพรรณและกระดูก งาดำนะคะ อุดมไปด้วยแคลเซียมและสังกะสี ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก เพิ่มมวลกระดูกค่ะ ป้องกันการเกิดโรคกระดูกเปราะ กระดูกพรุน ต้านทานอาการข้ออักเสบ โรคข้อเสื่อม แล้วก็ยังมีวิตามินอีนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ชุ่มชื้นอีกค่ะ ข้อที่สาม ช่วยบำรุงสายตา บอกเลยนะคะ ในทางการแพทย์จีนเชื่อว่า ดวงตานี้สัมพันธ์กับตับนะคะ โอ้โห เพราะฉะนั้นถ้าตับมีปัญหาจะทำให้ดวงตาอ่อนล้า ตาแห้ง แล้วก็มองเห็นไม่ชัดนะคะ ในแพทย์แผนจีนก็จึงใช้งาดำเพื่อบำรุงสายตาแล้วก็ตับไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ อืม สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ปลาว่านะคะ ข้อที่สี่ ช่วยบรรเทาอาการปวดข้ออักเสบรูมาตอยด์ ธาตุทองแดงที่อยู่ในงาดำนะคะ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยลดอาการปวดจากโรครูมาตอยด์ และยังมีส่วนช่วยสร้างคอลลาเจนค่ะ ซึ่งสำคัญต่อการเสริมสร้างเนื้อเยื่อ ข้อต่อกระดูกอ่อน แล้วก็หลอดเลือดของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ พี่ปลาบอกมันยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ข้อที่ห้า แก้เคล็ดขัดยอก โอ้ งาดำช่วยแก้การเคล็ดขัดยอกด้วยนะคะ ใช่เลยค่ะ ตามตำรายาไทยนะคะ จะใช้น้ำมันที่บีบจากเมล็ดงา หุงเป็นน้ำมันใส่บาดแผลนะคะ แล้วก็ผสมเป็นน้ำมันทาถูนวดแก้เคล็ดขัดยอก แก้ฟกช้ำปวดบวม แล้วก็ลดการอักเสบค่ะ ข้อที่หก ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง เมล็ดงาดำอัดแน่นด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ โดยเฉพาะโรคมะเร็งลำไส้ และยังมีสารเซซามีนนะคะ ช่วยป้องกันสารอนุมูลอิสระไปทำลายตับ ทำให้ตับทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่งผลให้ร่างกายไม่มีสารพิษสะสมก่อให้เกิดมะเร็งค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะ งาดำมีประโยชน์มากมาย แล้วก็ยังมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาถึงอยากจะบอกว่าแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ อ้อ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่างที่พี่ปลาบอกเลยว่าก่อนที่เราจะรับประทานงาดำเนี่ยเราต้องรู้จักเขาก่อนข้อคุณรู้ แต่ตอนนี้เรารู้ประโยชน์ รู้ประโยชน์ของงาดำ เราจะดึงประโยชน์ของงาดำมาใช้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องรู้ให้ครบถ้วน แล้วเดี๋ยวพี่ปลาจะมีค่ะ ก่อนที่เราจะกินเราต้องระมัดระวังอะไร เดี๋ยวตามพี่ปลามาเลยนะคะ อ้าว ไม่ลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังประโยชน์ของงาดำกันต่อค่ะ มันยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ โอ้โห งาดำนะคะ มีสารอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อร่างกายมากมาย มีสรรพคุณช่วยชะลอวัย รวมไปทำให้ผิวของเรานี่สดใสด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ช่วยให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ ข้อที่สอง ช่วยบำรุงเส้นผมของเราให้เงางาม แข็งแรง ป้องกันการเกิดผมหงอกนะคะ ข้อที่สาม งาดำมีสารอาหารที่ช่วยซ่อมแซมแล้วก็บำรุงผิวทำให้ผิวไม่เหี่ยวแห้ง ข้อที่สี่ ช่วยให้ระบบการทำงานของหัวใจแข็งแรง ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ป้องกันลิ่มเลือด ข้อที่ห้า งาดำ ช่วยป้องกันเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยขยายหลอดเลือด ข้อหก ช่วยลดความเครียด บำรุงระบบประสาทและก็สมอง ข้อที่เจ็ด งาดำนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถป้องกันการเกิดมะเร็งในส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ ข้อแปด ป้องกันโรคหวัด โรคเหน็บชาแล้วก็ตะคริว ข้อเก้า งาดำนะคะมีธาตุเหล็กสูงเลย จึงช่วยบำรุงเลือด ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาว ร่างกายจึงแข็งแรงนะคะ โอ้โห แล้วก็ต่อต้านเชื้อโรคได้ ตอนนี้สิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ ข้อที่สิบ งาดำช่วยให้หลับง่ายขึ้นนะคะ อย่างหนึ่งที่พี่ปลาจะบอกเลยว่า รับประทานงาดำอย่างไรให้ได้ประโยชน์ที่สุด วิธีการรับประทานงาดำให้ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือ ต้องเคี้ยวให้ละเอียดค่ะ อ่า ดีไหมคะ แล้วก็บอกว่าเมื่อเมล็ดงาแตก ร่างกายของเราก็จะดูดซึมงาดำได้ดี อันนี้เราต้องรู้นะคะ หรือเราจะรับประทานเปล่าๆ หรือมาใส่กับอาหารอย่างอื่น มันก็อร่อยเลยค่ะ บางคนนะคะ ใส่ในขนมปัง โรยในจานข้าว หรือว่าประกอบอาหารต่างๆ โอ้โห ทำให้อร่อย ใส่ขนมปังนะ พี่ปาเห็นพี่ปาว่าเขายอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สำหรับในผู้สูงอายุนะ อ่า พี่ปาอยากจะแนะนำค่ะ เพราะทุกคนก็ต้องสูงอายุใช่ไหมคะ ผู้สูงอายุเนี่ยพี่ปาบอกเลย เราควรรับประทานงาดำวันละสิบช้อน ส่วนคนวัยทำงานก็รับประทานงาดำวันละ สามถึงสี่ ช้อน เป็นปริมาณที่เหมาะสมที่ร่างกายควรได้รับ นอกจากนี้เนี่ยบางครั้งเรายังเห็นเลยค่ะ ว่าเขาเอางาดำเนี่ยมาสกัดเป็นน้ำมันเพื่อใช้นวดทาบริเวณส่วนต่างๆของร่างกาย ที่มีอาการปวดแล้วก็ยังช่วยรักษาอาการบาดเจ็บที่เส้นเอ็นได้ด้วย อื้อหือ ถึงตอนนี้เห็นไหมคะ งาดำมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามพี่ปลายังเน้นนะคะ เน้นและเน้นเลยค่ะ ของทุกอย่างเป็นเหรียญสองด้าน เราต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม โอ้โห กลัวมากเหมือนกันนะคะ พอบอกว่าของดีๆก็ทานซ้ำๆๆๆๆๆไม่ใช่นะคะ เราต้องมีการทานอย่างอื่นเข้ามาด้วยในร่างกายของเราเพื่อให้เราได้รับประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องงาดำกันก่อนนะคะ อืม เรามาดูเลยค่ะ การรับประทานงาดำเพื่อสุขภาพเขามีไอเดียอะไรบ้างคะ การรับประทานงาดำให้ได้ประโยชน์ต้องใส่ใจในการเลือกงาดำค่ะ โดยเลือกงาดำที่สดใหม่ไม่ผสมสารกันชื้นและไม่ผ่านการคั่ว เนื่องจากการคั่วหรือการให้ความร้อนจะทำให้คุณค่าของงาดำลดลงนะคะ อ่า เรามาดูสิคะ เคยทานใช่ไหมคะ บางทีเขาก็เอางาดำมาผสมกับอาหารอื่นๆ เช่นใส่ขนมปังอร่อยค่ะ ขนมปังใส่งาดำพี่ปลาก็ชอบทานนะคะ โรยในจานข้าวยอดเยี่ยมเลยค่ะ หรือมาทำเครื่องดื่มสุขภาพ น้ำงาดำคั่วนะคะ อ่า ทำยังไงเอ่ย ก็นำงาดำคั่วร้อยกรัมนะคะ ปั่นรวมกับน้ำสองถ้วย กรองเอาแต่น้ำค่ะ แล้วก็นำงาดำที่ได้นะคะ เป็นน้ำเนี่ยไปตั้งไฟอ่อนๆจนเดือด ใส่น้ำตาลทรายแดงเพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ คนให้ละลายแล้วก็ยกลงจากเตาค่ะ ตั้งไว้ให้พออุ่นก็พร้อมดื่มได้เลย ส่วนใครที่อยากดื่มแบบเย็นๆก็ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ บางทีเขาก็มาทำเป็นขนม อ๋อ อร่อยนะคะ พี่ปลาว่างาดำนี่หอมมากเลยค่ะ และคราวนี้นะคะ เราจะรู้ใช่ไหมคะว่าบางครั้งเขาก็ใช้งาดำเพื่อสุขภาพและก็ความงาม บอกได้เลยนะคะ นอกจากเรานำมารับประทานแล้ว งาดำก็สามารถนำมาใช้เพื่อสุขภาพได้เช่นกันนะคะ อุ๊ยเรานำมาทำเพื่อสุขภาพอะไรบ้างคะ ข้อหนึ่ง ผิวขาวสวยด้วยงาดำค่ะ เขาก็นำงาดำประมาณสองช้อนชานะคะมาบดให้ละเอียด ผสมกับน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา แล้วก็นำมาทาให้ทั่วใบหน้า ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำอุ่น ทำเป็นประจำก่อนนอนจะมีผิวที่ดูกระจ่างใสอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่สอง งาดำขัดผิวสวยค่ะ นำงาดำนะคะ บางทีเขาก็มาผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็โยเกิร์ต โอ้โห บำรุงผิวของเราได้อย่างยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ แล้วก็นำมาขัดผิวทิ้งไว้สักพักล้างออกให้สะอาดเลยค่ะ ทำเป็นประจำจะช่วยให้ผิวสวยเนียนนุ่ม ทั้งยังแก้ปัญหาผิวแห้งเสียหยาบกร้านได้เป็นอย่างดีค่ะ วิธีการเลือกซื้อเมล็ดงาดำนะคะ การเลือกซื้อเมล็ดงาดำเพื่อรับประทาน ก็เลือกซื้องาดำที่สะอาด ไม่มีสิ่งสกปรกเข้ามาเจือปนค่ะ ไม่ควรซื้อตามร้านขายของชำบางครั้งไม่ใช่ค่ะ คือร้านบางร้านที่เขาจะเก็บไว้ไม่ค่อยดีเราต้องดูนะคะ ถ้าร้านไหนที่เขาสามารถเก็บรักษาไว้ดีเราก็ซื้อมาได้นะคะ แล้วที่สำคัญอยากจะบอกเลยว่าเราอาจจะพบเชื้อราที่สูงในแบบงาดำที่เขาบดสำเร็จมาแล้วค่ะ หลังจากที่เราซื้องาดำมาแล้ว เราก็ต้องเก็บรักษาใช่ไหมคะ การเก็บรักษางาดำที่ดีก็คือเก็บไว้ในขวดที่สะอาดค่ะ ฝาปิดต้องมิดชิด เก็บไว้ในที่แห้งเพื่อไม่ให้เสียก่อนเวลาอันควร โอ้โห ถึงตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อควรระวังในการรับประทานงาดำค่ะ ข้อที่หนึ่ง บอกเลยนะคะ ตำราอายุรเวทระบุว่าสตรีมีครรภ์ในช่วงสามเดือนแรกไม่ควรรับประทานงาดำค่ะ เพราะงาดำมีฤทธิ์เป็นยาขับประจำเดือนอาจจะทำให้แท้งได้ ข้อนี้เราต้องระวังมากๆนะคะ ข้อที่สอง การรับประทานงาดำแบบป่นก็ดีต่อระบบการย่อยอาหารค่ะ แต่งาแบบป่นมักมีเชื้อราปนเปื้อนได้ง่ายกว่างาชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะงาดำแบบที่บดสำเร็จแล้ว จึงต้องเก็บรักษาอย่างระมัดระวัง เก็บให้พ้นความชื้น อากาศ ความร้อนและก็แสงแดดค่ะ ข้อที่สาม ผู้ป่วยเบาหวานที่รักษาด้วยยาลดน้ำตาลในเลือด ควรรับประทานงาดำด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากงาดำมีผลลดระดับน้ำตาลในเลือดเช่นกัน ถ้ารับประทานร่วมกันอาจจะทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำจนเกินไปและเกิดผลเสียได้นะคะ อื้อหือ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อควรรู้ก่อนกินงาดำอีกก็คือ ใช่ค่ะ งาดำมีประโยชน์สูงอย่างที่พี่ปลาบอกแล้ว แม้ปริมาณที่รับประทานจะไม่มาก แต่ด้วยขนาดเล็กและเบา กินง่าย ผสมกับอาหารอื่นได้ง่ายนะคะ จึงอาจจะทำให้หลายคนไม่ได้ระมัดระวังในปริมาณที่รับประทานในแต่ละครั้ง แต่งาดำจัดว่าเป็นอาหารที่ให้พลังงานค่อนข้างสูง เพราะงาดำร้อยกรัมให้พลังงานมากถึง เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ ดังนั้นงาดำจึงมักถูกนำไปใช้เป็นส่วนผสมของอาหารให้พลังงานต่างๆมากมาย นอกจากนี้งาดำยังเป็นอาหารที่มีปริมาณทองแดงค่อนข้างสูงค่ะ ปกติแล้วร่างกายสามารถกำจัดทองแดงส่วนเกินจากร่างกายได้นะคะ แต่ในผู้ป่วยบางโรค เช่นโรค Wilson disease ซึ่งเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เป็นมาแต่เกิด ทำให้การขับทองแดงจากร่างกายบกพร่องค่ะ ทำให้มีทองแดงสะสมในร่างกายคนคนนั้นเรื่อยๆ จนเริ่มมีอาการต่างๆ ที่พบบ่อยที่สุดคืออาการทางตับ เช่น ตัวเหลือง ตับม้ามโต ตามมาด้วยอาการทางระบบประสาท เคลื่อนไหวผิดปกติ กลืนลำบากเป็นต้น ปริมาณงาดำที่แนะนำในหนึ่งวันนะคะ หากร่างกายสุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาเรื่องของการกำจัดทองแดง ส่วนเกินจากร่างกาย ควรระมัดระวังแค่เรื่องพลังงานที่จะได้รับมากเกินไปค่ะ โดยปริมาณของงาดำที่แนะนำในแต่ละวัน ควรอยู่ในราวๆเนี่ยวันละ สิบห้ากรัม หรือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะก็เพียงพอต่อความต้องการของเราแล้วนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ อย่าลืมค่ะ เรามาแชร์ข้อคิดเห็นกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ